ວ່າເຮົາຈະ ກໍຄືເກືອຈິ
โอ้ย
นี่ก็เป็นคู่ฝึกของนักศึกษาของไทย สิทธินันท์ สิทธิ ยังยืนนิ่งอยู่ข้างสนาม ลูกทีมขึ้นนำ 1-0 นาทีที่ 32 ปัจจุบันนี้เป็นทั้งเกียงไกรที่ว่ายังนอนเจ็บอยู่ นักศึกษาของไทยหมายเลข 4 เกียงไกร สะสาง ก็ยังแบกความกดดันต่อไป นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว ที่กลางสนามนี้นักศึกษาของไทยก็ใช้โควต้าผู้ที่ 2 ที่เปลี่ยนผู้เล่นลงไป จะถอดเอาหมายเลข 13 นั้นออก ตอนนี้ผู้เล่นของนักศึกษาไทยนั้นนอนเจ็บอยู่ <laughs> เบิ่งแล้วคือจะไปดึงกับเวลา ได้ใบเหลืองไปหมายเลข 4 ทางด้านเกียงไกร ข้างสนามนั้นของนักศึกษาของลาวเฮานั้นก็เอาส่งแรมโบ้ลงมาแล้ว เอาทางสุรศักดิ์นั้นออกไป
กຽງໄກ ນັກເຕະຂອງໄທນີ້ຖືວ່າສະແດງມາລະຍາດບໍ່ດີເລີຍ ຖືວ່າບໍ່ສົມເປັນນັກກິລາ ແລະບໍ່ສົມເປັນນິສິດນັກສຶກສາເລີຍ ຄັນເປັນແບບນີ້ບໍ່ໄດ້ ຖືວ່າເສຍການເປັນຕົວແທນຂອງປະເທດຕົວເອງເລີຍ ຄັນເປັນແນວນີ້ ຖືວ່າສະແດງກິລິຍາມາລະຍາດບໍ່ດີເລີຍ. ໂອ້ ຈັງຫວະນີ້ຕ້ອງຊົມເຊີຍແທນທອງເລີຍ.
ຈັງຫວະທີ່ທາງດ້ານແທນທອງໄປສະກັດເອົາ ພະຍາຍາມຈະໄປເລັ່ງໃຫ້ນັກສຶກສາของไทยนั้นลุกขึ้น ต้องพยายามควบคุมอารมณ์สติของตัวเองไว้ให้ได้ นักกีฬาบ่ต้องไปฮ้อนไปตามเกม เวลานั้นก็ยังมีเหลือ